สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมีหญิงเซนเซมาชวนทุกคนฝึกพูดประโยคภาษาญี่ปุ่น ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง มาฝึกกันเลยค่ะ 友達と会う約束があるก็จะแปลว่า มีนัดพบเพื่อน ในกรณีที่ต่างคนต่างเดินทางมาเจอกัน เราก็เลยใช้คำช่วยโตะนะคะ ถัดมาค่ะ 意見が合うความคิดเห็นตรงกัน 事故に遭うประสบอุบัติเหตุ シミがつくรอยเปื้อนติดอยู่ 駅に着くถึงสถานีรถไฟ 仕事に就くเข้าทำงาน 友達と話すพูดคุยกับเพื่อน 手を離すปล่อยมือ 犬を放すปล่อยสุนัข 写真を撮るถ่ายรูป 新人を取るคัดสรรพนักงานใหม่ 朝どり野菜を買いたいですอยากซื้อผักที่เก็บสดๆใหม่ๆ 魚を取るจับปลา 汚れを取るเอาคราบสกปรกออก 中を覗くแอบมองข้างใน 土日を除くยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ 靴の紐を結ぶผูกเชือกรองเท้า 髪の毛を束ねるมัดผม 髪の毛を乾かすทำผมให้แห้ง 舌を出すแลบลิ้น 白髪が増えるมีผมหงอกเพิ่มขึ้น 髪を破るฉีกกระดาษ 物を棚に乗せるเอาของวางที่ชั้นวาง 椅子に座るนั่งเก้าอี้ アンケートに答えるตอบแบบสอบถาม ストレスがたまるความเครียดสะสม チャンスをつかむคว้าโอกาส チャンスを逃すพลาดโอกาส 終電を逃すตกรถไฟขบวนสุดท้าย เอาเป็นว่าลองไปฝึกออกเสียงแล้วก็พูดบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเก็ตแล้วก็จะเข้าใจวิธีการใช้ประโยคไปทีละนิด ถ้าเกิดเราได้ฝึกเป็นประจำนะคะ ยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามแม่หญิงเซนเซได้ทั้งทางเพจเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่น แล้วก็ Facebook แม่หญิงญี่ปุ่น ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ